ถ้าเป็นของเราก็อธิบายคำว่ากดให้ฟัง นะครับทีนี้ ยิ่งสูงจากระดับน้ำทะเลขึ้นไปเนี่ยความกดมันจะลดลงเช่น ยกตัวอย่าง สูงขึ้นไป หนึ่งกิโลเมตรเนี่ย ระดับน้ำทะเลมัน สิบสี่จุดเจ็ด ปอนด์ต่อตารางนิ้วความกด น้ำหนักก็ว่าได้ น้ำหนักของอากาศก็ว่าได้ที่มันกดน้ำทะเล นะ คิดในรูปนี้ก็ได้ถ้าอยากจะคิดนะ ถ้าสูงขึ้นไปความกดมันจะน้อยลงแน่นอนมันต้องน้อยกว่า สิบสี่จุดเจ็ด ปอนด์เอาเหลือสิบกันแล้วกันอ่ะ สูงขึ้นไปหนึ่งกิโลเมตรเซซะว่าเหลือสิบกิโลไอ้โทษเหลือสิบ ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ถ้าไปถึงสิบกิโลเหลือห้าปอนด์นี่เป็นต้น ทันนะ ถ้าไปยี่สิบกิโลเหลือแค่หนึ่งปอนด์อย่างเงี้ย ไปก็ทั้งสุดอากาศ ไม่มีน้ำหนักเลย เห็นหรือยัง สุดอากาศไม่มีน้ำหนักเลย มันก็ต่อไปยังอวกาศ เพราะฉะนั้นจุดที่มันต่อไปอยู่ตรงนี้แหละที่ลุงบอกว่าเป็น ขออภัยครับ หนูเยอะแถวๆเนี้ย <laughs> โทษหนูสิลุง เนี่ยมองเห็นไหมครับเนี่ย มันไร้ร่องรอยแบบนี้เห็นไหมครับ มองเห็นแสงไหมครับ ก็จากอากาศก็มันทะลุอวกาศ เนี่ย จุดนี้จุดที่บอกว่าไร้ร่องรอย ที่มันทะลุไปปืด ไร้ร่องรอยเลยนะครับเนี่ยปืดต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 ืดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย โอเคไหม เอาลากเส้นเลย ลากเส้นตายเลยให้มันเห็นเห็นไปเลย ให้มันรู้ไผเป็นไผไปเลย อย่างเงี้ย เห็นไหมเห็นไหม เห็นหรือยัง ชัดไหมทีเนี้ย นี่แหละที่ว่า เอาให้มันเส้นใหญ่ๆหน่อย มันจะได้ มองให้ชัดๆ เห็นไหม ลุงก็มือก็ไม่เที่ยง อืม อืมเห็นไหม นี่แหละ เส้นนี้คือเส้นไร้ร่องรอยระหว่างอากาศกับต่อกับอวกาศ จบไหมครับโอ้โห เพราะฉะนั้นก็ จะเข้าใจละ เป็นไงครับ